ยิ่งมีสติ ยิ่งใช้ความพยายามน้อยลง คุณไม่ได้มาอยู่บนโลกนี้เพื่อที่จะทุกข์ทรมาน แล้วรอคอยการช่วยเหลือ เหล่าเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว starseed คุณคือทีมกู้ภัย ในฐานะสิ่งมีชีวิตแห่งแสงอันทรงพลัง คุณมาที่นี่เพื่อช่วยโลกใบนี้แต่ไม่ใช่วิธีที่คุณอาจจะคิด คุณกำลังช่วยโลกโดยการเตือนให้ผู้อื่นระลึกถึงแสงสว่างและพลังแห่งสวรรค์ในตัวเอง จำนวนของคนเหล่านั้นที่กำลังตื่นขึ้นและจดจำ กำลังเพิ่มขึ้นทุกวัน นี่คือวิธีที่โลกจะได้รับการช่วยเหลือ และตอนนี้กำลังยกระดับขึ้นสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น จงแสวงหาสิ่งที่จุดประกายความรักในตัวคุณต่อไป แต่อย่าไปยึดติดกับมัน เพียงแค่ลิ้มรสความรู้สึกที่คุณมีอยู่ภายใน ซึ่งเป็นตัวแทนของต้นกำเนิดของพวกเราทุกคน นั่นคือวิธีที่คุณใช้ชีวิตเพื่อรับใช้ต้นกำเนิด นี่คือกลไกที่สนับสนุนความก้าวหน้าบนเส้นทาง การสร้างพื้นที่ของคุณเพื่อรองรับความคิดและอารมณ์ที่ให้ชีวิตชีวา ยิ่งมีสติ ยิ่งใช้ความพยายามน้อยลง นี่คือการแสดงออกของเวทมนต์ส่วนบุคคล ที่ทิ้งร่องรอยแห่งแสงสว่างไว้ในทุกย่างก้าว อบิกโดเนช ชุนนา จิต Oneness แปลและเรียบเรียง